แต่ด้วยพระบุญญาบารมีในองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จึงทำให้ในที่สุดพระมหาธาตุเจดีย์ก็สร้างจนสำเร็จเสร็จสิ้น คณะสงฆ์คณะกรรมการวัดทางสายและพุทธศาสนิกชนจึงร่วมใจกันจัดงานเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ งามพิรมสมสง่าพระมหาธาตุ งามวิลาสเจิดจรัสรัศมี งามวิจิตรเรืองวิโรจน์โชติมณี งามเป็นสีเลิศวิมลชนบูชา งามวิสุทธิ์พระพุทธคุณหนุนนำจิต งามพิสิทธิ์ผ่องโอภาสพระศาสนา งามเจดีย์ตั้งตระหง่านตระการตา งามศรัทธาในพระธรรมน้อมบำเพ็ญ
พระมหาธาตุเจดีย์ เอ่ยสีแห่งศาสตร์ ยภักดีประกาศพิลาดล้ำ เอย นัน คติยราชภูมิพล เอิงเอยทรงจำนาน เอยในชื่อนั้นในนาม เอิงเอย ภักดี มีความสูงห้าชั้น เอิงเอยคือขัน เอยสัญญรักษ์ จอมพารา เอิงเอยสง่าสี มีเก้าองค์ทรงลังกา เอิงเอยมหาเจดีย์ เอยดุจรัตนามณี เอยแห่งรัตนตรัย ทิพยสถานวิมานสวง เอิงเอยของปวงราช เอยพระสารีริกธาตุ เอยบรรจุไว้ บุตรสมบก ที่สถิต เอิงเอยประดิษฐ์ใน พระมหาเจดีย์ใหญ่ เอย องค์ประธาน สถาปัตยกร มไทย เอิงเอยให้งามงดเอยได้ปรากฏณภูผา เอยศิราสถาน ดูดังลอยเด่นหน้า เอิงเอยมหาวิมาน เอยงามสง่ามหาสถาน เอิงเอยจุลามณี อันสถิต ทิพสถาน เอิงเอยวิมานมาศ เอยดาวดึงองค์ราช เอิงเอยโกสีณภูผาศิลาชัย เอิงเอยแดนคีรี เอยดังหลังเต่าที่มุ่งสู่ เอิงเอย ทะเลไกล ถือเป็นมิ่งมงคล เอิงเอยแห่งชนพุทธ เอยเปรียบประดุจ พุทธยาน เอิงเอยกล่าวขานไข ดำเนินศาสตร์ให้เรื่องรุ่ง เอิงเอยมุ่งหน้าไกล เอยมหามงคล อันยิ่งใหญ่ เอยหาใดเทียม
พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ เมื่อสร้างแล้วเสร็จนั้นหากมองไกลๆจากที่สูงจะมองเห็นประดุจดั่งวิมานลอยฟ้า ท่านหม่อมราชวงศ์มิตรารุณเกษมศรีสามารถพลิกวิกฤตความจำกัดของพื้นที่มาเป็นโอกาสอันสวยงามลงตัวของพระมหาธาตุเจดีย์ได้อย่างน่าทึ่ง ตัวพระมหาธาตุประกอบด้วยเจดีย์เก้าองค์ มีเจดีย์ประธานองค์ใหญ่หนึ่งองค์และเจดีย์รายรอบสี่ทิศรวมแปดองค์ขนาดกว้างห้าสิบเมตรยาวห้าสิบเมตรสูงห้าสิบเมตร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานนามว่าพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศ ใช้งบประมาณในการก่อสร้างทั้งสิ้นสองร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาท และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอีกครั้งที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้เสด็จมาเป็นองค์ประธานในการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในบุษบกใต้โดมในพระเจดีย์องค์ใหญ่ ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จึงกลายเป็นสถานที่สักการะของประชาชนไม่เฉพาะชาวบ้านกรูดชาวบางสะพานและชาวประจวบคีรีขันธ์เท่านั้น ผู้คนทั่วสารทิศทั้งในและนอกประเทศต่างมาสักการะบูชาและเล่าลือถึงสถาปัตยกรรมอันงดงามของพระมหาธาตุองค์นี้ นั่นหมายถึงพลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนและพลังแห่งความจงรักภักดีของประชาชนคนไทยที่มีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช แลด้วยพระบารมีที่ปกเกล้า คุ้มครองเหล่าทวยราชปราดทุกเข็ญ ทั่วอาณาทรงหนุนนำพ้นลำเค็ญ สุขร่มเย็นใต้ร่มฉัตรกษัตรา สุภเลิกส่องสกลมงคลสมัย สุภชัยแปดสิบสี่พระพรรษา สุภศรีสุขสวัสดิ์วัฒนา สุภเกียรติเกริกฟ้าสยามิน
ความหวังคืนมายังแผ่นดิน องค์พระสยามิน ได้เสด็จกลับมา ทรงเป็นดังฝันงดงามของปวงประชาแสงเทียนที่เฝ้ารอมา เปิดฟ้าทางคราวสวย ความหวังคืนมายังแผ่นดิน ทั่วทุกแดนทุกถิ่น ยิ้มได้อย่างสดใส ทรงเป็นความหวังร้อยรวมหัวใจคนไทยร่มโพรักให้ร่มใบ คือร่มเย็นให้แผ่นดิน
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัว ท่ามกลางคนมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสอง ก้มลงกราบด้วยหัวใจ มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็น หลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ ยังมี หวังในหลวงของแผ่นดิน บันดาลให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่ อยากขอฝากกายและใจไม่จากไปไหน รู้แล้วว่าใครทำให้ทุกคนอยู่ร่มเย็นเช่นนี้ในหลวงของแผ่นดิน ได้อยู่บนพื้นดินของ